ถ้าท่านเป็นหนี้พวกบัตรกดเงินสด บัตรเครดิตที่เป็นหนี้สูงๆนะคะ สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ถ้าหลักแสนผ่อนชำระแค่หลักพัน ถ้าหลักล้านผ่อนชำระแค่หลักหมื่น และวงเงินรวมทุกบัตรทุกหนี้ไม่เกิน 2 ล้านบาท สวัสดีค่ะ ในสภาวะโรคโควิด-19 ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกนี้ ฝนเชื่อว่าหลายท่านคงอาจจะได้รับผลกระทบ เช่น อาจจะลด OT ลดเงินเดือน หยุดพักการทำงาน หรือซ้ำร้ายไปกว่านั้น อาจจะต้องหยุดงาน หรือบางท่านอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ก็ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันว่าไม่แน่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า วันนี้นะคะฝนก็มีโครงการดีๆของรัฐ ซึ่งเป็นชื่อโครงการว่าคลินิกแก้หนี้มานำเสนอกัน ซึ่งโครงการนี้ฝนศึกษามานานแล้วนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวของฝนเอง ฝนมีความรู้สึกว่าเฟสนี้กับเฟสที่ผ่านมานะคะ มันมีหลายเฟสแล้วเนี่ย เป็นเฟสที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงนะคะ ซึ่งโครงการนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หนี้ประเภทนี้เราจะต้องผ่อนชำระอยู่ที่ประมาณ 10% ใช่ไหมคะ ขั้นต่ำต่อเดือน และดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 28% ดังนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นหนี้ 100,000 บาท เราต้องจ่ายขั้นต่ำ 10,000 บาท 10,000 บาทเนี่ยกลายเป็นดอกเบี้ย 3,000 บาทโดยประมาณ แล้วก็ 7,000 บาท คือวงเงินที่เราสามารถใช้ต่อได้ พอเรากดวงเงินไปใช้ 7,000 บาท นั่นหมายความว่าเดือนถัดไปก็เต็มอีก 100,000 เราก็ต้องจ่ายอีก 10,000 บาท ซึ่งมันก็จะเป็นวังวนแบบนี้นะคะ ดังนั้นโครงการคลินิกแก้หนี้มาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ โดยปัจจุบันนี้หนี้ถ้าสมมุติว่าท่านเป็นหนี้หลักแสนนะคะ ผ่อนชำระเพียงแค่หลักพัน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็เป็นอัตราพิเศษอยู่ที่ประมาณ 4-7% เดี๋ยวเราเข้ามาดูในรายละเอียดของโครงการนี้กันเลยนะคะ
โครงการนี้ครอบคลุมหนี้ที่เสียก่อนวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ส่วนผู้ที่มีคุณสมบัติที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้คือ 1. ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ และมีอายุไม่เกิน 65 ปี 2. เป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันการเงิน หรือสถาบันอื่นที่เข้าร่วมโครงการ 3. เป็นหนี้เสียหรือเป็น NPL ก่อน 1 กรกฎาคม 2563 นั่นคือต้องผิดนัดตั้งแต่งวดเดือนมีนาคม 2563 นั่นเอง และข้อที่ 4 เป็นหนี้รวมกันทุกบัตรต้องไม่เกินวงเงิน 2 ล้านบาทค่ะ ประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมโครงการนี้จะได้รับคือ 1. ไม่ถูกทวงหนี้จากเจ้าหนี้หลายราย เพราะรวมการแก้ไขปัญหาไว้ที่โครงการคลินิกแก้หนี้ที่เดียว 2. แก้ไขปัญหาหนี้เจ้าหนี้หลายรายรวมให้จบอยู่ที่เดียว 3. ทำสัญญาแก้หนี้เพียงแค่ฉบับเดียว แม้จะเป็นเจ้าหนี้กี่รายก็ตาม 4. ผ่อนสบายๆตามตารางการชำระหนี้ 5. ผ่อนยาวได้นานถึง 10 ปี และคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 4% ถึง 7% 6. ไม่ก่อหนี้เพิ่ม และไม่ต้องพึ่งหนี้นอกระบบ ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ครั้งนี้ คือ 1. ธนาคารกรุงศรี 2. ธนาคารกรุงเทพ 3. ธนาคาร CIMB 4. ธนาคาร ICBC 5. ธนาคารกสิกรไทย 6. ธนาคารเกียรตินาคิน 7. ธนาคารแลนด์แอนด์เฮ้าส์ 8. ธนาคารไทยพาณิชย์ 9. ธนาคารธนชาต 10. ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย 11. ธนาคารทิสโก้ 12. ธนาคาร UOB 13. ธนาคารทหารไทย 14. ธนาคารซิตี้แบงก์ NA 15. ธนาคารแห่งประเทศจีน 16. ธนาคารกรุงไทย และ 17. ธนาคารออมสิน ซึ่งนอกจากธนาคารแล้ว สถาบันการเงินอื่นก็เข้าร่วมโครงการดังนี้นะคะ 1. บริษัท G Capital จำกัด 2. บริษัท J FinTech 3. บริษัท General Gas Service 4. บริษัท Summit Capital Leasing จำกัด 5. บริษัท City Corp Leasing 6. บริษัท Tesco Gas Service 7. บริษัทนครหลวงแคปิตอลจำกัด 8. บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัด 9. บริษัทพรอมมิสประเทศไทย 10. บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัด 11. บริษัทแมคคาเลกรุ๊ปจำกัด 12. บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชน 13. บริษัทอยุธยาแคปิตอลเซอร์วิสเซสจำกัด 14. บริษัทบัตรอีออนธนสินทรัพย์ 15. บริษัทอีซี่บายจำกัดมหาชน 16. บริษัทเอเชียเสริมกิจลิสซิ่งจำกัดมหาชน 17. บริษัท ITTP จำกัด 18. บริษัทไอร่าแอนด์ไอฟูจำกัดมหาชน สรุปที่เข้าโครงการนี้ทั้งหมดมี 17 ธนาคารและ 18 สถาบันการเงิน ซึ่งถือว่าครอบคลุมที่ให้บริการภายในประเทศไทยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูอัตราการผ่อนในเรื่องของการเป็นหนี้ ว่าจะต้องผ่อนชำระกันแค่ไหนนะคะ อายุ 35 ปี เป็นหนี้รวม 1 ล้านบาท มีรายได้ 25,000 บาทต่อปี หากผ่อนชำระหนี้ 10 ปี จะต้องผ่อน 10,124 บาท 50 สตางค์ หรือหากมีอายุ 45 ปี แต่มีหนี้และรายได้เท่ากัน ระยะเวลาในการผ่อน 10 ปี ก็ผ่อนเท่ากันคือ 10,124 บาท 51 สตางค์ค่ะ หรือในกรณีที่ 2 หากเป็นหนี้ 2 ล้านบาท มีรายได้ประมาณ 25,000 บาทต่อเดือน ใช้ระยะเวลาในการผ่อน 10 ปี ไม่ว่าท่านจะอายุ 35 หรือ 45 ปี ก็ตกลงที่ต้องผ่อนเดือนละ 20,249 บาท 3 สตางค์เหมือนกันค่ะ หรือหากมีหนี้รวมกัน 500,000 บาท มีรายได้ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือน ใช้ระยะเวลาในการผ่อน 10 ปี ต้องผ่อนอยู่ที่ 5,062 บาท 50 สตางค์ ไม่ว่าท่านจะอายุ 35 หรือ 45 ปีค่ะ หรือถ้าเป็นหนี้แค่ 200,000 บาท ก็ผ่อนชำระอยู่ที่ 2,024 บาท 90 สตางค์เท่านั้นค่ะ
สรุปความประโยชน์ของโครงการคลินิกแก้หนี้คือ ถ้าท่านเป็นหนี้พวกบัตรกดเงินสดบัตรเครดิตที่เป็นหนี้สูงๆนะคะ สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ถ้าหลักแสนผ่อนชำระแค่หลักพัน ถ้าหลักล้านผ่อนชำระแค่หลักหมื่น และวงเงินรวมทุกบัตรทุกหนี้ไม่เกิน 2 ล้านบาท ท่านสามารถที่จะปิดหนี้ยาวสูงสุดถึง 10 ปี แล้วก็อัตราดอกเบี้ยพิเศษคงเหลือแค่ 4-7% เดี๋ยววันหลังนะคะ ฝนจะนำรายละเอียดของโครงการนี้มาเล่าสู่กันฟังว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะไม่ได้พลาดข้อมูลดีๆทางการเงินค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนนี้ เสิร์ชหาคำว่าคลินิกแก้หนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ